อยากขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้าอวยพร การเรียนของน้องหยกนะคะ วันนี้น้องหยกก็มานั่งอยู่ข้างหลัง วันนี้ไปยืนยันสิทธิ์มานะคะ ว่าเรียนต่อ ก็ใช่ค่ะม สี่ที่ยศนะคะ ก็เนื่องจากว่าน้องหยกจบมสามใช่ไหมคะ แล้วก็ทางโรงเรียนเหมือนโควต้าให้เด็กเด็กเก่าใช่ไหมคะ แต่ว่าพอพอผลโควต้าออกมาก็คือ น้องหยกไม่ติด แล้วเขาก็เขาเขาก็รู้สึกเหมือนว่าเขา เขาเขาได้คะแนนได้ได้เกรดที่แบบน่าน่าจะได้ได้โควต้าอะไรเงี้ยนะคะเขาก็เหมือนเขาเขาก็เสียใจ แล้วก็ก็เลยบอกเขาว่าไม่เป็นไรลูกก็คือว่า ยังมีสอบเข้าอีกก็คือเขายังมีสอบเด็กเก่าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เหมือนประมาณว่าเขาก็กลัวว่าเขาจะทำข้อสอบไม่ได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็เราก็เลยหนุนใจเขาไปว่า ไม่เป็นไรลูกน้องหยกมีพระเจ้าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกครั้งที่หมายก็จะบอกเขาทุกครั้งว่า เวลาเขาทำข้อสอบอะค่ะให้เขาวางมือให้เขาวางมือให้เขาอธิษฐาน บนข้อสอบก่อนที่เขาจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะบอกแบบนี้เขาทุกครั้งแล้วก็ ครั้งนี้เขาก็บอกเขาด้วยแล้วก็ท้าทายเขาด้วยค่ะว่า <laughs> น้องหยกถ้าพระเจ้าช่วยให้ลูก สอบได้ น้องหยกจะเชื่อพระเจ้าไหมอะไรเงี้ยค่ะเราเราก็ท้าทายเขาไปแบบนั้น เขาก็ตอบทันทีโดยไม่ลังเลว่าเชื่อ แต่เราก็ยังแบบ ด้วยความเป็นเนื้อหนังนะคะยังเป็นเหมือนอยู่แล้วก็ เขาจะตอบ เหมือนเหมือนว่าเขาจะตอบเพราะว่าเขาอยากอยากสอบได้หรือเปล่าหรือใจเขาอยากเชื่อพระเจ้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พอผลสอบออกมาขอบคุณพระเจ้าเขารับแปดคนน้องหยกได้ที่สี่ ก็เหมือนว่าก็ ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็พอตอบพอผลสอบออกมาค่ะก็เลยถามเขา อีกครั้งหนึ่งว่าน้องหยกจะรับเชื่อพระเจ้าใช่ไหมลูกแบบจะรับเชื่อพระเจ้าใช่ไหมเขาก็บอกว่ารับเชื่อเขาก็บอกว่าเขาจะรับเชื่อ